ที่สงบไม่ชอบให้ใครมารบกวน
อืม
และชอบอยู่ เป็นฝูงอยู่เหมือนกับคนใช้วิถีเหมือนคนทุกอย่างช้าง เป็นสมาชิกเป็นครอบครัวกัน แล้วพอหลังๆช้างเขาก็ไม่ไปเขาก็ดื้อ เราก็เปลี่ยนวิธีเราใช้วิธีหลายอย่าง แล้วก็มี มีโทรโข่งครับ
อืม
ในในโทรโข่ง เดี๋ยวให้ให้นักข่าวดูหน่อยมีโทรโข่งใช้โทรโข่งพูด
ค่ะ
แล้วก็เปิดเสียงเสียงหวอให้ให้ดังให้เพื่อเขากลับเข้า
อืม
ขอโทรโข่งหน่อยครับโทรโข่ง
ป่า แล้วหลังๆเขาก็มีเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมอีกเขาเริ่มดุร้ายเพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องการกินอาหาร
อืม
เพราะแหล่งอาหารข้างล่างมันเยอะไงมีทั้งปาล์มมีทั้งพร้าวมีทั้งกล้วยมีทุกอย่างนะครับ
อืม
เราต้องใช้ทีนี้ใช้ประทัดใช้ลูกตูมเพื่อ เพื่อขับให้เขาเข้าป่า
อืม
ผลักดันให้เขาเข้าป่า
อืมแล้วอย่างนี้หมายหมายถึงว่าข้างในป่านี่มันแทบจะไม่มีอาหารเหลือแล้วค่ะหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรยังไงอะสภาพแวดล้อมเปลี่ยน
หลักๆคือ ปัญหาคือหลักๆคือแหล่งอาหารเพราะว่าป่า ภาคใต้เป็นป่าดิบชื้นเป็นไม้ใหญ่เยอะไม้พื้นล่างจะไม่มีเป็นแหล่งอาหารให้ช้างกินไง เขาเลยออกข้างนอกหรือว่าช้างก็เพิ่มประชากรเพิ่มขึ้นไงการหากินการกระจายหากินเขาต้องการพื้นที่ เพราะว่ามาพบสวนชาวบ้านแล้วมีอาหารที่อร่อยต้นปาล์มต้นมะพร้าวกล้วยไง เขาติดใจไงเขาไม่ไปไงเขาก็กิน เดินกินเรื่อยๆเป็นบริเวณกว้าง
โอเคขอบคุณค่ะแล้วแล้วโครงการที่ที่บอกว่าเรากำลังทำเสนอไปตอนเนี้ยค่ะตอนนี้มันอยู่ที่ขั้นตอนไหนอะคะ
ตอนนี้ขั้นตอนงบประมาณเนี่ยเขาเริ่มจ่ายมาแล้ว
อ๋อก็จะน่าจะเริ่มทำได้เมื่อไหร่อะคะ
อ่า ก็ประมาณปลายเดือนนี้ครับ
อ๋อ
ก็จัดจ้างคุณชุดเฝ้าระวังช้างก่อนครับ
แต่ชุดเฝ้าระวังช้างก็เห็นว่าทำมาสองสามเดือนแล้ว
ใช่ครับ ก็เนี่ยเรื่อง
อืม